เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผม NUTNGa นะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Project Mugetsu ครับ วันนี้ฮะมีน้องๆหลายๆ คนขอกันเข้ามาเยอะมากๆแล้ว เอาจริงๆ พี่ครับผมขอวิธีฟาร์มเวลหน่อย พี่ครับฟาร์มเวลที่ไหนดี patch นี้ผมไม่รู้เลย ก็จะว่ายังไงดีล่ะ คลิปเนี้ยมันจะเป็นการสอนฟาร์มเวลมันก็ไม่เชิงหรอก เพราะว่ามันได้ทั้งเวล มันได้ทั้งปั๊มของระดับ legend ที่หายากแบบโคตรๆแบบโคตรของโคตรหายากแล้วคือ rate นี้มันก็ยากมากๆ แต่ผมก็ไปหาวิธีฟาร์มมาให้ทุกคนจนได้ อยากรู้แล้วใช่หรือเปล่าฮะ อย่าลืมกด Like นะครับผมเมื่อพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับผม let's go คุณ กำลังประสบปัญหา Robux ไม่พอใช่หรือไม่ ถ้าใช่ ผมขอเสนอ กระบัก ร้านใหม่ เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100%มีระบบกด game pass map ต่างๆ เช่น Blox Fruits King Legacy Anime Adventure All Star และยังมีระบบรับเติมแบบ ID Pass แถมอนาคตก็ยังจะมีแบบกรุ๊ปเข้ามาอีก rate โคตรจะดีเลยนะ นอกจากนี้ยังมีเกมอย่างเช่น ROV Free Fire PUBG Mobile Arena Breakout ไปตำกันได้แล้ววันนี้ที่คราวบัก DC Shop ร้านขายรหัสเกมราคาถูก ลดราคา 50% มีไก่ตันขายทุกแบบราคาถูก กล่องสุ่มเผา V4 งบ 49 บาท สุ่มไก่ตัน เริ่มต้นแค่ 1 บาท มีรหัส All Star ไก่ 7 ดาว เทพเงาชาย 7 ดาว รวมถึงมีตัวละคร map ร่วมขายด้วย รับกด game pass กดผลปีศาจ rate ดี รับฟาร์มทุกอย่างในเกมราคาถูก เพจร้านมีแจกโค้ดฟรีด้วย เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย โอเค วิธีฟาร์มนั้นง่ายมากๆนะครับ ผมแนะนำนะคนที่จะมาฟาร์มเนี่ย อยากจะให้เวลสัก 80 ถึง 100 ขึ้นไป คือจะต้องมี damage ที่เยอะพอสมควรนะวิธีนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคอมคุณจะต้องแรงมากๆด้วยนะ อาจจะใช้เขาเรียกอะไรวะล่ะ
3060
ไม่ใช่เงื่อนไขเยอะสักนิดนึงนะ แต่มันดีจริงๆนะครับ ก็คือคอมต้องแรงด้วยนะครับ วิธีนี้ ก็วิธีฟาร์มนั้นง่ายมากๆ เพียงให้คุณกดเข้ามาที่หน้าเกมนะครับ ไปที่คำว่า Hub นะครับ หรือ HUB นะครับ หลังจากนั้นให้เข้าไปที่ raid นะครับแล้วคุณจะต้องมีเพื่อนอย่างน้อย 1 คนนะ วิธีฟาร์มของผมนะนี่เลยขออนุญาตหันหน้ามา ตรงนี้จะเป็นมอนทั้งหมดเลย ขออนุญาตเปิดตัวภาพก่อนปุ๊บ ปัจจุบันครับผมลง raid มาจนถึง wave 51 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตรงเนี้ยผมกำลังฟาร์มเพื่อที่จะได้ทำคลิปอีกอันนึงเนาะซึ่งมันต้องใช้เวล 150 เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูหน่อย ตัวโปรไฟล์ของผมตอนนี้เวลผมจะอยู่ที่ 164 นะครับ จะสังเกตได้ว่าหลอด EXP ของผมนั้น เกลี้ยงเลยนะแบบ 0% เลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมฟาร์มมอนกองนี้หมดเนี่ยเวลผมจะได้เยอะไหมนะครับส่วนวิธีฟาร์มของผมนั้นง่ายมากๆจริงๆเนี่ยแต่ละคนฟาร์มไม่เหมือนกันนะอันนี้เฉพาะวิธีของผมกับเผ่าฟูบิงเกอร์ของผมละกันนะครับวิธีฟาร์มจะมี2แบบคือใช้ skill Soul Crash เนี่ย ให้มอนตายในทีเดียวกับใช้ดาบตัวอีสเตอร์ที่อยู่ที่มือผมเนี่ยในการระเบิดมอนในชุดเดียว เดี๋ยวผมเริ่มจากดาบอีสเตอร์ก่อนแล้วกันนะ นี่เลยใครมีดาบนี้ทำตามได้เลยครับมาที่มุมนี้ฮะ รอมอนมาคำรามเสร็จก่อนนะ โอ้ยเยอะนะมันจะเยอะมันจะ lag มากๆนะครับ3 2 1แล้วดูฮะ <laughs> เรียบร้อยฮะมอนตรงนี้ผมได้ EXP ประมาณ 50-60% นะครับต่อ wave นะและนี่คือต่อ wave นะครับ นี่ได้เหลือคุณก็มาเก็บงานแบบนี้เลย ชิวๆนะ ปั๊บปั๊บปั๊บ เนี่ยมาเก็บงานชิวๆง่ายๆครับผม แค่นี้เลย โอเคแซนฝากเคลียร์สองตัวบนหน่อย
โอเค
เนี่ยฮะมีคนหนึ่งล่อมอนครับอีกคนทำ damage ก็คือคนที่ล่อมอนเนี่ยนะมันจะสุ่มตอนเราเข้าเกมมาเว้ยอันนี้ผมไม่รู้มัน bug ไหมนะแต่มอนทั้ง map ครับจะสนใจแค่คนคนเดียวสมมุติว่ามา2ก็สนใจแค่คนเดียวมา3ก็สนใจแค่คนเดียวนะ อีก2คนตีฟรีหรือว่ามีคนเดียวก็ตีฟรีรับ EXP ไปเต็มๆและ raid ตัวนี้เมื่อคุณลงถึง40 wave นะครับ raid ตัวนี้นะลงถึง40 wave คุณจะได้รับ item สวมใส่ระดับ Legend ซึ่งเป็นของที่อยู่สูงสุดในเกมแล้วซึ่งหาได้เฉพาะใน raid นี้เท่านั้นด้วยแล้วก็จะมีบางชิ้นที่ drop จาก World Boss ด้วยที่สามารถหาได้จากในนี้พูดง่ายๆครับคลิปนี้คุณได้ทั้งปั๊มของคุณได้ทั้ง ปั๊มเงินได้ทั้งปั๊ม EXP คือปั๊มได้ทุกอย่างเลยใน raid นี้เอาแค่นั้นเลยนะครับแต่ต้องมีเงื่อนไขนิดนึงนะคนที่จะตีมอนนะครับต้องคอมแรงสักหน่อยไม่งั้นอาจจะหลุดนะครับหรืออาจจะการ์ดจอระเบิดผมไม่รับประกันนะคนที่จะทำตามคอมคุณต้องแรงนิดนึงนะเห็นแล้วใช่ไหมนะนี่เลยเอาโดนเลยทีวะ เดี๋ยวผมใช้ skill ก่อน อุ้ยอุ้ย
ขนาดผมไม่ได้ตียังแหลกไปด้วยเลยคุณเนิร์ด
โอ้ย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 พังพังการ์ดจอกูการ์ดจอกู <laughs> นี่แหละฮะ
ไม่ได้
อย่าหาทำตามเด้อพยายามใช้ skill ที่มันแบบว่า burst damage ได้ดีๆนะครับ แล้วก็ ดูว่า skill ไหนเราทำแบบประมาณผมได้ก็มาฟาร์มได้แล้วนะตรงนี้จะมีเงื่อนไขสักนิดนึง ชาว Fullbringer ฟาร์มได้ 100% หรือใครไม่มี Fullbringer ก็ลองหาพวกเซโลยิงดูก็ได้นะครับจากที่สูงลงมาอย่างนี้ก็น่าจะได้เหมือนกันนะแต่สำหรับผมใช้ดาบอีเตอร์มันชิลมากๆครับ ดาบ meta ตลอดกาลผมบอกแล้วทีนี้
อ่าฮะ
เนี่ยครับแค่นี้เลย
มีสูตรสำหรับคนที่มี Excalibur ด้วยนะ
ไอ้คาลิเบอร์มันก็แค่ยิงลงมาไม่ใช่ไงมันยิงไกลอ่ะ
ใช่อย่างนั้นแหละ
แหละมันก็แค่นั้นแหละ นะครับ เนี่ยผมสามารถไปได้เรื่อยๆยัน wave 100 wave 1,000ก็ได้ถ้าคุณไหวแล้วคุณไม่ขี้เกียจนะครับแต่ผมเนี่ย
แล้วก็คอม
ใช่แต่ผมเนี่ยผมจะฟาร์มแค่นี้พอแล้วเอาแค่150เดี๋ยวออกแล้วนะครับนี่มาไกลมากแล้วนี่เลย เวลผมนี่147แล้วอีกแค่3เวลผมก็ได้ทำ Fullbringer stage 2ให้ทุกคนดูแล้วอ่ะคลิปนี้ผมมาฝากแค่นี้แล้วกันสั้นๆง่ายๆนะครับใครที่สนใจก็มาลองทำตามได้ผมหาวิธีมาให้แล้ว1คนล่ออีก1คนทำ damage นะครับอย่างน้อยต้องมีเพื่อนแน่นอนดิสผมเปิดให้เข้ามาหาเพื่อนเล่นกันอยู่แล้วก็เข้ามาจอยกันได้หลังจากลงคลิปนี้ผมจะทิ้งลิงก์ดิสเอาไว้ให้นะจ๊ะแต่จะเข้ามาเตรียมเบอร์มายืนยันด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องNUTNGaกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมไม่รบกวนเวลาทุกคนแล้วขอตัวลาไปก่อนฮะสวัสดีครับ บ๊ายบาย เอาอีกสักกองให้เด็กมันดู เอาอีกสักกอง ไป สวบ กระจาย อุ้ย ฟินน้ำแตก
คอมไปแล้ว